วิชาสามดาบลื่นดาบตัด108กิเลส
นี่แกเล็งยังไงถึงโดนฉันไปด้วย
เฮ้ยทำบ้าอะไรของพวกแกสองตัวเนี่ย ยังไม่ยอมหยุดอีกแล้วพวกแกทั้งคู่
โรบิน
ได้
โอ้ย
อย่าเพิ่งขัดจังหวะสิจ๊ะ
หน่อย
ที่คุณออกคำสั่งเอาไว้ว่ากำจัดตัวเกะกะ ตอนนี้พวกเขาก็กำลังปฏิบัติตามคำสั่งนั้นอย่างเคร่งครัด ถ้าปล่อยเอาไว้โดยไม่มีคำสั่งใหม่ พวกเขาจะเป็นยังไงนะ
ขนาดไม่เหลือความทรงจำแล้วก็ยังไม่ถูกกันเหมือนเดิมเลยแฮะเจ้าสองคนนั่นน่ะ
จริงๆเลย